Hello what's up guys อยู่กับผม เค เอ็น เอ็กซ์ Channel ปืนที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ G สาม Battle Rifle ว่ากันว่าเป็นปืนที่ดีดที่สุดจริงไหม ไปดู เดือดเดือดแบบนี้พี่ชอบไปน้อง เดือดเดือดแบบนี้แหละพี่ชอบ อืม ไม่ได้คำนามือพี่หลอยน้อง ไม่ได้คำนามือพี่หลอยน้องเฮ้ยเจ้า ไม่เล่นเยอะแล้ว มาดีมาดีมาดีมา ได้สดทั้งหมดชื่น พยายามรักษาระยะ ระยะไว้ทุกคนพยายามรัก ฝ่ายตรงข้าม อืมบอกเลย มองก่อน อืมอืม อืมสองหัว ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะทุกคน ก็ เอ่อคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดไปเนาะก็ เอ่อช่องผมเนี่ยครบห้าร้อย Subscribe แล้วนะทุกคน แล้วผมก็เลยจะจะมาขอบคุณทุกคนในคลิปนี้เนาะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ผมนี่คือแบบตื้นตันใจจริงๆเลยไม่คิดว่าแบบ เอ่อช่องของผมเนี่ยจะมาถึงห้าร้อย sub เนาะบางคนอาจจะน้อยเนาะคิดคิดว่ามันน้อยแต่สำหรับผมนี่คือเยอะมากแล้วแบบ อืมมีกำลังใจทำคลิปเลยอ่ะ ผมก็เลยมาขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากจริงๆโอเคก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปในไฮไลท์นั่นแหละปืนที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเจ้า G สาม Battle Rifle นะทุกคน ซึ่งเป็นปืนที่เอ่อเรียกได้ว่ามีการพยศมากที่สุด และหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบเล่นมันเนาะ คือมันมันดีดอ่ะ <laughs> มันอาจจะคุมยากนิดหน่อยเพราะว่าเป็นตระกูล Battle Rifle เนาะ ผมก็เลยแนะนำจะมาแนะนำบิวนี้ที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้คนที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ชอบเล่นเจ้า G สาม ได้กลับมาเล่นเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมได้ใส่อะไรลงไปในบิวนี้บ้าง เริ่มที่ Muzzle กันก่อนเลยผมเลือกใช้เป็น Bastion Horizontal Compensator ก็จะได้ในส่วนของ Control Firing Stability แล้วก็ Firing Camera Stability ก็อาจจะช่วยในการลดแรงกระชากหรือว่าแรงดีด ในแนวตั้งได้ดียิ่งขึ้นนะสำหรับ Muzzle ตัวนี้ ต่อมาก็เป็น Left Rail ผมเลือกใช้เป็น Ranger Handguard Panel ทั้งหมดสองตัวกับ ดี ดี Python สองตัวเนาะ ก็ได้ Handling แล้วก็ค่า Control ในส่วนของ Ranger Handguard หัวใจหลักอีกแล้วของบิวนี้ก็จะเป็น Barrel ผมเลือกใช้เป็น G สาม Hurricane Shot Barrel Combo ก็จะเอ่อในส่วนของ Barrel เนี่ย มันเป็นแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นลำกล้องสั้นเนาะอะไรอะไรมันก็สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น อาจจะแลกมานิดหน่อยในส่วนของ เอ่อระยะการยิงแต่ไม่เป็นไรเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า Battle Rifle เขาการยิงเขาโดดเด่นอยู่แล้วสี่สิบ อัพแน่นอน ต่อมาก็เป็น Optic ผมได้ใช้เป็น เอ ดี วี Terminal Thermal Fusion Holographic เล็งง่ายแน่นอนผมบอกเลย เล็งง่ายมากเนาะใช้ตัว holo ต่อมาเป็น Stock ก็จะใช้ G สาม Stable Stock ก็จะใช้เป็นอ่าตัวของมันเลยก็จะได้ในส่วนของ Control และ Stability อันนี้ก็สำคัญนะทุกคนเอ่อบาเรลและเจ้าตัว Stock เนี่ย ก็ทำถ้าให้ดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนเอาตามผมก็ได้ไปเปลี่ยนในส่วนของอื่นๆแทน Rear Grip แน่นอนอยู่แล้ว พี เอส จี วัน Rear Grip เนาะมี สอง ตัวก็เอาในส่วนของ Stability มามาแทน เพื่อให้สามารถคนที่คุมปืนไม่เก่งก็เล่นได้เนาะเจ้าปืนตัวนี้ Magazine โอเค ผมเลยใช้เป็น สามสิบ round mag นะทุกคน เพราะว่า เอ่อผมไม่มีความจำเป็นในบิวนี้สักเท่าไหร่เนาะในที่ต้องการจะยิงในตัว ห้าสิบ ผมก็เลยเลือกใช้ สามสิบ ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวบิวห้าสิบเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งบิวนี้ผมก็แนะนำเป็น สามสิบ ก่อนนะทุกคน สุดท้าย Foregrip ผมได้ใช้เป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู อีกแล้ว โอ้โห ของคู่บ้านคู่เมืองจริงๆ เจ้า Foregrip ตัวนี้ พลาดไม่ได้เลย พลาดไม่ได้จริงๆ เจ้า เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู โอเค ในส่วนของเอ่อ modify ก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็เป็น calibrate นะทุกคน barrel weight limit ผมปรับเป็นขวาสุด range ผมก็จะปรับเป็นขวาสุดทั้งสองเลย calibration effect ก็ได้ firing stability แล้วก็ muzzle velocity ระยะกลางเนาะผมจะต้องใช้ในส่วนของ muzzle velocity นิดนึง ผมจะไม่เข้าไปเล่นในระยะใกล้ จะใช้เป็นระยะกลางความไวของกระสุนก็จึงมีผลนั่นเอง ต่อมาเป็น foregrip placement ผมปรับเป็นขวาสุด ส่วน thickness ผมปรับเป็นซ้ายสุด เห็นไหม มี extra control อีกแล้ว ก็คือต้องต้องมีต้องมี <laughs> ไม่งั้นเล่นยากแน่นอน เอ ดี เอส movement speed ก็ตามสไตล์คนเล่นสายบุกแบบผมนะโอเค Rear grip weight limit ขวาสุด thickness ขวาสุดทั้งสองเลย stability when you moving extra control นั่นเอง สายบุกห้ามพลาด ต่อมาเป็น stock weight limit ขวาสุดทั้งสอง thickness ก็ขวาสุด extra control และ firing stability ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้แหละใน calibration effect เพราะว่าเป็นเป็นค่าพื้นฐานเป็น base อยู่แล้วเนาะว่าในส่วนของ calibration effect ก็จะประมาณนี้ปรับเปลี่ยนไปตามปุ้ยปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบปืน เออ โอเค มาก่อนลงสนามจริงเราก็มา test ระบบกันสักหน่อย ว่ามันจะเก่าจริงหรือเปล่า โอ้โห เป็นไงเล็งง่ายไหมทุกคน ซัดก่อนเลยแล้วกันหนึ่งแม็ก อือหือ ไหนล่ะความพยศที่มันมี ไหนล่ะครับ ไหนล่ะครับ หายไปหมดแล้วอะเห็นไหมมันจะช่วยลดแรงดีดในแนวตั้ง ถึงมันจะมันก็เยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็บวกกับเราต้องพยายามคุมปืนนะ ไม่ใช่ไม่คุมเลย มันก็ต้องคุมปืน แต่บิวผมเนี่ยทำให้สามารถคุมได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะทุกคน ความคล่องแคล่วก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึง ไวอยู่แล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ โอเค อ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันในสนามรบกันเลยดีกว่า ว่ามันจะ work จริงหรือเปล่า Let's go.
เอาล่ะครับเราก็ กระโดดเข้ามาสู่
Execute all plans with precision and stability.
สนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไหนขอดูหน้าหน่อยเซ เลท่ออ่ะ พ่อหนุ่มเทอรี่มูซา อียะ โอเคไปเราจะวิ่งลายเดิมเหมือนเดิมเลยนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในโหมด King of Field และใน map Crack นั่นเอง คือการกำจัดปัจจัยเสี่ยงไป เฮ้ นายสคือดื้อเด้ ไปเดี๋ยวเราดันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของบิลกับ skin โอ้โห skin มันบาดใจผมเหลือเกินอ่ะทุกคน
Be advised, our forces have secured objective Charlie one.
ผมชอบ ว่ะ ผมชอบว่ะ ประเดิมก่อนเลยก็แล้วกันประเดิมก่อนเลยก็แล้วกัน
We've taken control of Sector Delta.
<laughs> ประเดิมก่อนเลยไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลง มาดิพวก ตายนะตายไม่รู้ตัวนะตายไม่รู้ตัวนะ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ
We've secured Sector Charlie.
เจ็บแล้วนะ เจ็บแล้วนะ เฮ้ยเอาวะ เฮ้ย ใครบังอาจใครบังอาจ
The enemy is attacking Objective Delta.
ถอยก่อน ถอยก่อนพ่อหนุ่ม อืมเอาดิมาดิเอาแล้ว มือมันมาแล้วว่ะทุกคน มือมันมาแล้วว่ะ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียง อะไรสักอย่าง สวยเพื่อน <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าเอ่อไม่ว่าผมจะจับปืนอะไรก็จะ เล่นเป็นเกมบุกเสมอทุกคน เฮ้ยใครวะนะ เพราะว่าจุดประสงค์ของบิวผมทุกปืนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว มันก็ต้องเล่นบุกดิครับขนาด G สาม เนี่ย ปืนที่ว่าพยศพยศเนี่ยเจอ
Allied forces are clearing Objective Alpha two.
ผมไปนะโอ้โห สยบนิ่งเลยสงบนิ่งเลย สงบนิ่งเลยแหละ เพราะว่าใครหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบเล่นเนาะเจ้าเจ้าปืนอุ๊ย <coughs> อาจจะไม่ค่อยชอบเล่นเพราะว่า ด้วยความที่ปืนมัน โดดดีดกระชากอะไรขนาดนั้น เอ้าไม่มีคนนี่หว่าอู้เดี๋ยวก็ยิงอยู่ตั้งนานว่าทำไมไม่มี damage ขึ้นไปเดี๋ยวเราดันดีกว่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าลูกเกมเราเหมือนจะเริ่มเสียเปรียบแล้วนะทุกคน ไหนวะ อุ้ยหือ <laughs> ห้าวไง เขาเรียกว่าห้าวไง ไอ้บ้าเอ้ย แต่เอ่อบางจังหวะเนาะอาจจะเรา เราก็อาจจะไม่ไม่คล่องแคล่วเท่ากับ
Allied forces have taken objective Alpha one.
Assault หรือไม่ก็เอส เอ็ม จี เนาะทุกคน เพราะว่ามันมันอาจจะมีช้าหน่วงหน่วงหน่อย เลยอยากให้เล่นแบบมีสติ ไม่ใช่เล่นเหมือนผม ไม่มีสติ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเกมไปทีละนิดนะทุกคน เราจะเล่นแบบคนมีอารยธรรมกัน ไปไปไปดูเหมือนบีเราจะโดนนะ ถ้าระยะนี้พี่ไม่พลาดอยู่แล้วไอ้น้อง เรารักษาระยะไว้นะทุกคนรักษาแบบ
We've secured Sector Bravo.
ระยะกลางไว้ก็ได้ ใกล้ ก็ได้แหละแต่ว่าอาจจะ
Allied forces have taken Objective Bravo.
เสียเปรียบ เสียเปรียบแต่ damage เราดูดิอย่างเวอร์อะ damage เราโคตรเวอร์ ไป อุ้ยเจอละ เจอละเจอละ
Enemies taking the lead.
ไหนวะ
Get it together and turn this around.
เจ็บอ่ะหน้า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  <laughs> ดูดิมันเวอร์ไหมทุกคน damage อ่ะโอ้โหโคตรเวอร์ ไอ้ม้าพยศ G สาม ไอ้ม้าพยศ ไม่ได้กินพี่หลอยน้อง ไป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  ไหนดู เอ สอง เหมือนจะโดนหนักนะทุกคน เอ สอง เหมือนจะโดนหนักอุ้ยใครเคาะอยู่ด้านข้างวะ เราจะดันยังไงดีเราดันไปจากด้านข้างดีกว่าเนาะ เอ้ยแล้วไม่หลังเราโดนโดนซุยขนาดนั้นวะนะ โอ้ my god หลังเราโดนซุยแล้วทุกคน โดนซุยสลุยตุ้ย เดือดเดือดแบบนี้พี่ชอบไปน้อง
Allied forces are engaging at Objective Alpha one.
เดือดเดือดแบบนี้แหละพี่ชอบ โดนสลุยตุ้ยกันหมดเลย ไหนอีกไหนอีก โอ้โหเจอ scope อินฟราเรดเข้าไป สวยดิ สวยดิเพื่อน <laughs> ไปไปไปเราดันบ้านดีกว่า เราออกซ้ายเนาะทุกคนเราเราจะจะพยายามหา หาในส่วนของพื้นที่ที่สามารถสร้างระยะให้เราได้ เราต้องเอ่อปรับเปลี่ยนแนวกะ เฮ้ย เฮ้ยจะปั๊บเฮ้ยจะปั๊บปั๊บ เฮ้ย
Forces have taken Objective Delta.
ชอบ ตึงๆแบบนี้แหละพี่ชอบไปน้อง ไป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  เดี๋ยวเราถ้า C เราโดนบุกก็หาจังหวะ ขึ้นที่สูงก่อน เนาะ เราขึ้นที่สูงก่อนเราจะเห็น ทุกอิริยาบถของ ฝ่ายตรงข้าม อืมบอกแล้วขึ้นที่สูงก่อน ไปไหนพ่อหนุ่ม ไปไหนเดี๋ยวซ้ายเข้าเหมือนจะซ้ายจะเข้านะทุกคน อืมไม่ได้คำนามือพี่หลอยน้อง ไม่ได้คนามือพี่หลอยน้องเฮ้ยเจ้า
Be advised, our forces have secured Objective Alpha one.
เฮ้ยขอฉีกคอนเทนต์นิดนึง โอเคเคลียร์ไหม เคลียร์นะเดี๋ยวเราวางแถบไว้ก่อน เพราะว่าเล่นเอ่อ engineer เนี่ย เขามีลูกเล่นให้เล่นเยอะเนาะ มาดีมาดีมาดีมา
Our forces have taken full control of Objective Charlie one.
ได้สดทั้งหมดชื่นได้สดทั้งหมดชื่นมา ดี เราต้องหาชิงจังหวะ เล่นให้ได้เนาะ แต่ละคลาสเขาน่าจะมีจุดดีจุดเด่นต่างกันเอ้ยมีคนบุกเห็นไหมผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วไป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 ไม่ได้ไม่ได้ อืมคิดว่าแน่ที่แท้ก็แพ้ปหก ที่แท้ก็แพ้ปหก
We've secured Sector Alpha.
เฮ้ย ชุบปั๊บปุ๊บปั๊บ
Our forces have taken full control of Objective Alpha two.
มาดิ มีไหม มาดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> ไอ้หนุ่ม เองเนี่ยมันยังอ่อนวิชาไอ้น้องชาย อยากโดนลุมว่ะ อยากโดนลุมว่ะ <laughs> เฮ้ยอยากโดนลุมว่ะมีมีตึงกว่านี้ไหมฮะ เฮ้ยจะปั๊บ อืม อยากโดนลุมว่ะ
Be advised,
อยากเออจะ
enemy troops are attacking Objective Charlie one.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ไงไอ้บ้าเอ้ยบีคอนอยู่นี่เอง เดี๋ยวผมขอฟังเสียงเท้าไปหนึ่งนะทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเสียงเท้าที่คุ้นเคย engineer เหมือนกันจะรู้กัน เฮ้ยตรงไหนวะ อุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เราเราต้องฉีกออกมานิดนึง
We've taken Sector Delta.
พยายามรักษาระยะ ระยะไว้ทุกคนพยายามรักษาระยะ
Our forces have taken full control of Objective Delta.
ไว้ ไหน เดี๋ยวระวังแถบไว้ก่อน การโดนตุยหลังนะทุกคน แต่ผมได้ยินเสียงเท้า
We've taken Sector Charlie.
อือ เนี่ย เมื่อเอือ <laughs> จะได้ปลอดภัยทั้งตัวเราและเพื่อนๆด้วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาซีได้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะจะดันจะพยายามดันจากด้านหลังเรานะ เราจะต้องคุมพื้นที่เอ้ยอะไรวะ โอ้โหกระตุกอีกแล้ว เกมกำลังตึงๆเนี่ยโอ้ยจะบอกไม่ตาย สวย เฮ้ย ใจเย็นดิ เดี๋ยวเราอ้อมข้างดีกว่าเพราะว่าจุด B เรา เหมือนจะโดนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราพยายามฉีกหาหามุม อืมหัวแตกไปดี ส่วนตรงนี้เราก็ มีมุมให้เล่นนะทุกคนนี่แบบนี้เลย เราอย่าไปซดกันซึ่งซึ่งหน้า เฮ้ยผมได้ยินเสียงเท้าแล้ว ไหนวะ
Be advised,
ไปไหนพ่อหนุ่ม
our forces have secured objective Alpha two.
เฮ้ย โอ้โหโคตรกาก หมายถึงผมเนี่ย เจอละ ผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้ว อืมวิ่งไปไหนพ่อหนุ่ม วิ่งไปไหน
Allied forces are clearing objective Alpha one.
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะบ๊อบ อยู่ไหนวะ สวยดีครับ สวยดีครับ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะไอ้น้อง ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้น้องไม่เท่าไหร่หรอก ไม่หุ้ย ไม่ขนาดมือพี่ด้วยซ้ำ โอ้โจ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  ใจเย็นใจเย็น อ่ะโอ้โห <laughs> ผมโดน Data Knife ว่ะทุกคน โอ้โห ก็ว่าทำไม มันยิงแรงจังวะ เฮ้ยเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว เหมือนเหมือนเกมจะเริ่มตึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราดันจากด้านด้านหลังดีกว่า เดี๋ยวเอา บีก่อน แล้วก็ไปทีละนิดทีละนิดนะ เพราะว่า Engineer เนี่ยสามารถคุมพื้นที่ได้อยู่หมัดเลยทุกคน นะ นะ
Sector Delta is now under our control.
อื ม
Allied forces have taken objective Delta.
โอ้ยไอตัวใหม่ไอลุง โอ้โห โอ้โหตกใจหมดเลย นี่แหละตัวใหม่มันมันเกรียนตรงนี้แหละทุกคน <laughs> โอ้โหโคตรเกลียดเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยึด checkpoint แป๊บนึงเพื่อนๆมาเร็ว โอเคมา เดี๋ยวเรายืนจุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราดันไปทีละนิดนะ พยายามพยายามหาชิงจังหวะไว้
A few moments later.
We've taken Sector Bravo.
แล้วก็เดี๋ยวเราไปไปอุดอุดรอยรั่วจากด้านหลังก่อน
Be advised, our forces have secured Objective Bravo.
ไปหย่อนไปก่อน หย่อนไปก่อนหย่อนไปก่อน เพราะว่าเรา <laughs> เราไม่มีเลเซอร์ว่ะปืนนี้ เฮ้ย
Allied forces are engaging at Objective Charlie two.
อื ม เฮ้ยใครวะ แอบหรอแอบหรอ แอบหรอ อืม แอบใช่ไหมล่ะ เฮ้ยอย่ามาปั๊บ ใครวะ ใครมันมาตุ๋ยผมใครมันมาตุ๋ยผม โอ้ยยิงตัวไม่เป็นว่ะยิงเป็นแต่หัวว่ะ มีอีกไหมอ่ะอุ๊ยยังไง ระยะนี้อ่ะพี่ชอบเลยระยะนี้เลยผมชอบเลยเฮ้ย ไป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 เดี๋ยวเรารีบๆทำเกมก่อนดีกว่า เราจะมาเล่นตลกไม่ได้แล้ว
Sector Charlie is now under our control.
เหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะดันมาจากขวาเยอะ
Allied forces have taken Objective Charlie one.
มาก ใช่ไหม ใช่ โคตรเยอะ ซ้ายก็เยอะขวาก็เยอะ โอ้โหขึ้นไปยิงบนแท่นเลยเหรอเพื่อน นายจะโฉดเกินไปแล้วไปไปไปเดี๋ยวเราไปอุดรอยรั่ว โอ้โหสวยเพื่อน สวยมาก สวยมากไอ้หนุ่มสวยมาก คิดว่าแน่นักเหรอ ถือว่าปฏิกิริยารีเฟกไว้ใช้ได้เลยนะเนี่ยไอ้พ่อหนุ่มคนเนี้ย กูจะแบบ <laughs> เล่นอะไรของผมวะเนี่ย กูมันดันมาจากบีเยอะมาก เออขอสักตัวเถอะวะ มาดิ เดี๋ยวลบก่อนลบก่อนลบก่อนรับรับศึกทางเดียวทุกคน กฎของสนามรบ
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
อื ม ไม่ต้องรีบพี่ไม่จี้ขนาดนั้นไอ้น้อง
Allied forces are clearing objective Bravo.
โอ้โหเยอะมาก บอกตรงๆ สวยดีครับสวยดีครับสวยดีครับ โอ้ดันไม่ขึ้นเลยว่ะ อุ้ยอือ โอ้ คือแบบมันมันเล่นบุกแล้ว โอ้ยพระเจ้าช่วยกวนน้ำว้า อะไรของผมวะเนี่ย ไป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  หย่อนไปดิหย่อนไปดิ อุ้ยเกือบโดนนะเนี่ย อืม <laughs> จนได้เหรอวะ เฮ้ยผมปาระเบิดแม่นจัดเลยว่ะเมื่อกี้ทุกคน หมอก่อน อืมอืมสามหัวไปดิ สามหัวไป ดิ
Our forces have taken full control of objective Alpha one.
สี่หัวไหมโอ้ยไม่ใช่สี่หัวว่ะ ตอนนี้โอเคดีเราเราเริ่มจะยึดคืนได้ละ มีคนอยู่ทางขวา อืมสองหัวไปก่อนนะสองหัวไปก่อนนะ ดูดิดันไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคน
We've taken Sector Delta.
โอ้ย เจอละ เจอแล้วเจอตัวต้นต้นเหตุละ
Allied forces have taken objective Delta.
เจอตัวต้นเหตุแล้ว เดี๋ยวผมขอขอหา
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
ระยะเล็กแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ย
Be advised,
เสียจังหวะเบิร์ด
enemy troops are attacking objective Alpha one.
โอ้โห ไอพวกสไนเนี่ยมันนอนจนลากงอกจริงๆนะ มันเดินแบบไม่ไปไหนไอ้มันนอนแบบไม่ไปไหนเลย ไหนเราโดนอีกแล้วเหรอ ดูดิดูฝ่ายตรงข้ามเขาจะพยายาม ทำเกมจากซีหนึ่งตลอดเลยทุกคน
Allied forces are engaging at objective Charlie two.
เพราะเขารู้ว่าดันจากด้านหลังอ่ะ มันได้เปรียบเนาะ แต่ไม่ได้เปรียบไปกว่าพี่หรอก อืมหมอบอะไรอะหมอบอะไรอะพ่อหนุ่ม ไหนอะเพื่อน
Our forces have taken full control of Objective Alpha two.
ไหนวะ โอเคไป ดันต่อดันต่อ อันนี้ซีเราเราเคลียร์ได้แล้วถึงจะแพ้ก็ขออย่าให้แพ้ขาดร้อยนะ ขออย่าแพ้ขาดร้อยเลยแพ้ทุกเกมเลยอะไรวะเนี่ย ซี สองเหรอ ซี สองเนี่ยชอบซุ่มที่ซอกผมบอกเลย โอ้โหเยอะมาก บอกตรง ไหนวะ ให้มันสะกิดผมนักหนาวเนี่ย อืมเอาก่อนไหมล่ะเอาก่อนไหมล่ะ เอาก่อนไหมล่ะอย่าห้าวไอ้น้อง อย่าห้าวบอกแล้ว damage อะ damage ปืนนี้คือแบบจัดจ้านในย่านนี้อะบอกเลย แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมี beacon อยู่ด้านบน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากันหลังไว้ก่อน เอาไม่มีดิ สวยดีทั้งนั้นนะ ไปแถบวางแถบไว้ก่อน เพื่อน มายืนจุดหน่อย เร็ว อืมมายืนจุดหน่อย โอ้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับน้องๆหวานเจี๊ยบ อุ้ย แล้วทำไมมันไม่ขึ้น scope ให้ผมวันนี้
We've taken Sector Bravo.
โอ้โหระยะสองร้อยเมตรยิงแบบ no scope เออเจริญแล้ว
Our forces have taken full control of Objective Bravo.
ได้เวลาเปลี่ยนเมาส์แล้วแหละมั้ง <laughs> ไปโทษเมาส์อีกแล้ว
The enemy is attacking Objective Bravo.
ไม่มันไม่เล็งให้ผมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ เสียจังหวะเลย ไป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 
Be advised,
รีบๆทำเกมเพื่อน
our forces have secured Objective Charlie two.
รีบๆทำ เกม เหมือนซีเราจะตุ๋ยโดนตุ๋ยตลอดเลยอ่ะ ทำไมกันนะ เอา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 โอ้โหกระตุกอีกแล้ว กระตุกอีกแล้ว อืมไม่รอดหรอกไอ้น้อง มันจะห้าวหาญเกินไปแล้วนะมันจะห้าวหาญเกินไปแล้วนะอุ้ย ใครยิงผมวะ ใครยิง
Sector Alpha is now under our control.
เอาเอารีบ รีบยืนจุดเร็ว
Our forces have taken full control of Objective Alpha one.
เดี๋ยวเราจะสอยรถ รถยานเกาะให้เอง ทุกคนไม่ต้องห่วง เออ <laughs> ตัวแตกไปดิ ห้าวนะ อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
We've secured Sector Charlie.
ฟังเสียงเท้าทุกคน โอเคสวยดันต่อ
We are dominating.
เดือดว่ะเกมนี้เดือด ว่ะ
Keep it up.
เดือดว่ะ เฮ้ยอย่าบังดิเพื่อนโอ้โหโล่นายบังอ่ะ โล่นายบังอ่ะเพื่อนเออ ดูดิทุกคนมันมันตุ๋ยแต่ ซี หนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรมากปะเนี่ย beacon ต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
Guided missiles launched.
beacon ต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
We've taken Sector Charlie.
ไหนวะ
Our forces have taken full control of Objective Charlie two.
ไหนวะทุกคน เดี๋ยววางก่อนวางแถบไปก่อน
Guided missile ready.
เฮ้ยโอ้โหอยู่ใต้ตีนอือสุดยอด สุดยอดอยู่ใต้ตีน เฮ้ยเอาอีกแล้ว ไอ้ตาลุงไอ้ตาลุงน้องใหม่เนี่ย มันจะห้าวเกินไปแล้วนะ ไอ้ตาลุงน้องใหม่เนี่ย <laughs> ทำโฮโลเราหายไอ้จุดโฮโลเราหาย
Be advised,
บ้าจริงเอาอีกแล้วแล้ว เอา
enemy troops are attacking Objective Charlie one.
<coughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุก ดิ ไอเน็ตป้านี่
Roger that, artillery barrage incoming.
<laughs> เฮ้ย เริ่มหัวร้อนแล้วนะ เฮ้ยไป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 เออ ดูอะไรวะ ดีเหรอดีเราโดน ซี หนึ่งเราโดนอีกแล้วอะ ซี หนึ่งเรา โดนอีกแล้วเพื่อน
Smoke screen incoming.
เดี๋ยวเราวิ่งกลับไป ซี หนึ่งก่อน โอ้โห ซี หนึ่งเขาดันเก่งมากอะจริงๆผมยอมยอมเลย มันมีตัวทำเกมอยู่ไอตัว skin สีชมพูอะ ทุกคน
Smoke barrage ready.
ไอตัวที่ยิง เอส อาร์ ยิงใส่ผมเมื่อกี้แหละ นั่นแหละคือตัวทำเกมเขา โอ้โห ถอยดิ รออะไรอะ ถอยดีครับ เดี๋ยวเจอบอกเลยเดี๋ยวเจอ
Artillery barrage.
Stay on target and press the advantage.
อืมอย่าห้าวไอ้น้อง อย่าห้าวไอ้น้องพี่บอกแล้ว ถอยอะคือไปตั้งหลักพ่อหนุ่ม หรือว่ามันอยู่ด้านบนวะ หรือว่ามันสปอนด้านบนเราอะทุกคน เริ่มไม่มั่นใจแล้ว ไหนอยู่ไหน ผมสอยได้ไหมวะ <laughs> โอเค
We've taken Sector Charlie.
โอเคตึงไว้ทุกคน ตึงไว้
The enemy is on the verge of collapse.
ทุกคน ตรึงไว้ นี่ไงบีคอนมัน ตึงไว้ทุกคน ไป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  โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย ตัวสุดท้ายเออ เออ โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบผมบอกเลยหวานเจี๊ยบเกมเนี้ยหวานเจี๊ยบ
Objective achieved. Great work.
เฮ้ย เป็นไงล่ะทุกคน บอกแล้วเกมตึงๆแบบเนี้ยผมชอบ <laughs> โอ้โหสะใจว่ะ โคตรสะใจเลยอะเกมนี้จริงๆทุกคน อือ best squad ไปดิ แต้มสองหมื่นห้านะไม่อยากจะโม้ โอ้โหอย่างตึงอะครับน้องๆอุ้ยโอเคก็จบกันไปแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับบิวนี้บ้างและสนุกกันไหมกับเกมนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าโคตรมันอะเกมเนี้ยก็อยากให้ผมแนะนำปืนอะไรอีกหรือแนะนำอะไรอีกเนาะก็บอกพิมพ์พิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกคนเลยผมจะจัดให้อย่างงามเลยเนาะโอเคก็ทุกคนลองไปปรับใช้ดูนะถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า see you bro.